สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts ค่ะ วันนี้มีตัวช่วยดีๆมาฝากนะคะ เป็นตัวช่วยให้คุณค้นหานะคะ หรือว่าเห็นแท็กที่เป็นที่นิยมได้มากขึ้น และคุณสามารถเลือกแท็กเหล่านั้นนะคะ มาใช้กับสินค้าของคุณได้ อย่างที่คุณทราบดีค่ะ เวลาคุณจะอัปโหลดสินค้าทุกครั้งนะคะ หรืออัปโหลดดีไซน์ให้กับสินค้าต่างๆใน REDBUBBLE เนี่ยคุณจะต้องใส่แท็กด้วยนะคะ เพื่อให้ลูกค้านะคะ เขาเห็นสินค้าของเรามากขึ้นนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยคุณก็ไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า REDBUBBLE POPULAR Tags แบบนี้นะคะ จากนั้นก็มาคลิกที่เว็บไซต์นี้ หรือคุณสามารถคลิกเว็บไซต์โดยตรงได้เลยนะคะ โดยจะโพสต์เว็บไซต์ไว้ใต้คลิปนี้ คุณสามารถไปคลิกได้เลยเช่นกันนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ REDBUBBLE นะคะ REDBUBBLE POPULAR Tag เนี่ยนะคะ เขาก็เป็นแหล่งแหล่งการหาแท็กที่เป็นที่นิยมแบบฟรีเลย คุณสามารถเข้ามาเช็คได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ทีเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเว็บไซต์เนี้ยนะคะ เขาจะช่วยให้คุณนะคะ เข้าใจมากขึ้นว่าโอเคแท็กแบบไหนที่เป็นที่นิยมใน REDBUBBLE นะคะอ่าโดยที่เขาจะเปรียบเทียบให้ครูให้คุณเห็นนะสัปดาห์ต่อสัปดาห์นะคะสัปดาห์สัปดาห์ต่อสัปดาห์เลยทีเนี้ยคุณน่ะก็จะทราบว่าโอเคในประมาณเจ็ดวันที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะแท็กไหนนะคะที่เป็นที่นิยมมากที่สุดอะไรประมาณนี้นะคะจากการค้นหาของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคุณก็สามารถเลือกมาปรับใช้กับงานดีไซน์ของคุณกับการอัปโหลดนะคะแล้วขายสินค้าของคุณได้ใน REDBUBBLE นั่นเองนะคะอ่ะทีเนี้ยเขาก็บอกว่าแน่นอนว่าแท็กเหล่านี้จะช่วยให้คุณน่ะประเมินค่าหรือคำนวณความต้องการหรือคำนึงถึงความต้องการที่แท้จริงของลูกค้าได้มากขึ้นนะคะโอเคทีเนี้ยเวลาคุณอัปโหลดสินค้าไปแล้วนะคะสมมุติครั้งแรกคุณอัปโหลดดีไซน์แล้วก็จัดจัดให้มันเข้ารูปเข้ารอยกับสินค้าของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณสามารถแก้ไขกลับมาแก้ไขได้ทุกครั้งอ่าอย่างกรณีแท็กอย่างเงี้ยคุณรู้สึกว่าโอเคสัปดาห์นี้อยากจะอัปเดตแท็กใหม่คุณก็สามารถทำได้ทุกครั้งนะคะกลับมาอัปเดตได้กับดีไซน์เก่าๆของคุณนะนะคะโอเคทีเนี้ยเขาก็จะโชว์นะคะเว็บไซต์เนี้ยจะแสดงหรือโชว์ให้คุณเห็นความเป็นที่นิยมนะคะของแท็กแต่ละแท็กนะคะอ่ะทีนี้อันนี้ก็คือหน้าสำคัญเลยเวลาคุณเข้ามาที่เว็บไซต์ใช่ไหมคะแน่นอนคุณจะเห็นตารางเนี้ยนะคะจะเป็นตารางที่เขาจะ แสดงให้คุณเห็นอย่างกรณี popular tag แบบนี้ค่ะเนี่ยอันดับที่หนึ่งนะของสัปดาห์นี้อะไรเงี้ยนะคะดูซิว่า เป็นเป็นสินค้าประเภทไหนนะคะแล้วก็มีการใช้คำหรือแท็กนั่นแหละเป็นคำอะไรแบบนี้เป็นต้น โดยที่ตรงนี้ค่ะคุณสามารถเลือกเป็นเลือกดูทีละยี่สิบห้าผลลัพธ์ก็ได้ห้าสิบหรือทีละร้อยอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะคะคุณก็สามารถมาเลือกได้ทีนี้ความ popular เนี่ยอันดับที่น้อยสุดก็แน่นอนของแต่ละสัปดาห์ของแต่ละการอัปเดตนะแสดงว่าอันนี้ก็โอเคติดอันดับหนึ่งนะสำหรับการอัปเดตล่าสุดอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เขาบอกว่าเขาจะอัปเดตทุกๆวันจันทร์นะคะสำหรับเว็บไซต์เนี้ยจะอัปเดตทุกๆวันจันทร์นะคะว่าโอเคเจ็ดวันที่ผ่านมามีความเป็นอะไรนะเป็นที่นิยมอย่างไรบ้างของแต่ละแท็กอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะให้คุณดูตรงนี้สักครู่นะคะแต่อันนี้ก็อย่างตัวอย่างเช่นเนี่ย search อันเนี้ย คุณสามารถคลิกเข้าไปได้นะคะคุณสามารถคลิกเข้าไปได้ เพื่อไปดูว่าโอเคพอไปหน้านั้นแล้วเนี่ยนะมันก็จะมีตัวอย่างแท็กให้เห็นด้วยแล้วก็สินค้าต่างๆที่ปรากฏขึ้นมานะคะ อ่ะส่วนอันนี้ก็ยังอยู่ในหน้าเดียวกันของตารางนะจาก หน้าเมื่อสักครู่นี้แหละนะคะก็คุณก็สามารถคลิกลิงก์เหล่านี้ได้เลยนะคะดูจากการเปรียบเทียบต่างๆผลลัพธ์เนี่ยที่เขาโชว์นะคะมีประมาณทั้งหมดเลยประมาณ เก้าพัน กว่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะก็เกือบหมื่น แล้วก็คุณก็ดูได้ค่ะถ้าสมมุติว่าทีละยี่สิบห้าผลลัพธ์อย่างเงี้ยก็จะมีถึงประมาณสี่ร้อยหน้านะคะคุณก็สามารถเช็คดูไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้ เรากลับมาที่หน้าแรกนี้ก่อนเดี๋ยวจะลองคลิกลิงก์เนี้ยอ่ะลิงก์แรกหนึ่งเนี่ยค่ะลิงก์ที่สองลิงก์ที่สามจะลองคลิกเข้าไป นะคะจะลองคลิกเข้าไปเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูให้ดูนะคะสามตัวอย่างจากสามลิงก์นี้นะคะ อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างของลิงก์แรกเวลาคุณคลิกเข้ามานะคะคุณจะมาที่หน้านี้ คุณจะเห็นค่ะเขาก็จะพูดถึงอ่า Hydro Flask Hydro Flask นะคะ stickers ทีเนี้ยคุณเห็นตรงนี้ไหมคะเนี่ย ที่วงกลมมานะสีฟ้าเนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย เนี่ยแหละค่ะคือแท็กแล้วคุณก็สามารถคลิกตรงเนี้ย เพื่อดูเพิ่มเติมไปอีก เป็นตัวอย่างแท็กนะคะที่ปรากฏให้เห็นซึ่งคุณสามารถเอามาปรับใช้ได้ ให้สอดคล้องกับสินค้าของคุณโดยลิงก์แรกในที่คลิกเข้ามาเนี่ยเขาเน้นไปที่สติกเกอร์นะคะเน้นไปที่สติกเกอร์ โดยแท็กเหล่านี้นะคะก็ไม่ใช่ว่าคุณเอาไปใส่แบบเห็นเขา popular หรือเห็นเป็นที่นิยมหน่อยก็ไปใส่อย่างเดียวก็ไม่ได้คุณก็ต้องดูว่ามันสอดคล้องกับงานออกแบบของคุณไหมอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ต่อมาตัวอย่างที่สองจากลิงก์ที่สองนะคะก็จะเป็นแบบนี้มาที่หน้านี้นะคะคุณก็จะเห็นตัวอย่างแท็กแบบนี้จะเป็นเกี่ยวกับวาเลนไทน์ นะคะ Valentine Valentine's Day เนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแล้วก็คลิกตรงนี้เพื่อดูเพิ่มเติม คุณก็สามารถใช้คำเหล่านี้เพื่อเอามาปรับใช้กับงานดีไซน์ของคุณได้นะคะโอเคนะคะเนี่ยอย่างเช่นตัวอย่างอย่างเช่นเขาใช้คำว่า Valentine's Day Valentine Valentine's Romantic Girlfriend Romance Boyfriend Couple Heart Husband อะไรแบบนี้คุณก็สามารถเอาไป adapt ใช้ได้เช่นกันนะคะ ถัดมาตัวอย่างสุดท้าย ตัวอย่างที่สามนะคะ ก็เป็นเอ่อ Andrew นะคะ Andrew Garfield นะคะ ก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เขาขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้คือตัวอย่างแท็กที่เราพบเห็นได้ก็อย่างเช่น Tom Holland No Way Home เนี่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะคะ แล้วก็ดูเพิ่มเติมตรงนี้ได้ เห็นไหมคะ เอามาปรับใช้ได้นะคะ ให้สอดคล้องกับ topic ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้ ก็เรียบร้อยค่ะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นเว็บไซต์ที่จะช่วยให้คุณนะคะ เข้าถึงแท็กที่มีความโดดเด่นหรือเป็นที่นิยมหรือได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นจากการค้นหานะจากการค้นหาบ่อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเอามาปรับใช้กับงานดีไซน์ของคุณก่อนที่คุณจะอัปโหลดให้กับสินค้าต่างๆนะคะ จะทำให้ Product ของคุณหรือสินค้าของคุณเนี่ยเข้าถึงผู้คนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแท็กจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยสำหรับ REDBUBBLE ตลอดจนแพลตฟอร์มอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Teespring นะคะ Teespring Sazzle Spreadshirt อะไรต่างๆ ที่เราเคยทำคลิปไว้ให้กันให้กับการสร้างรายได้กับ POD อะไรพวกนี้นะคะ ก็โอเคค่ะ ประมาณนี้ใครมีอะไรที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็ฝากคำถามไว้ได้ค่ะนะคะ ก็จะพยายามนะคะ ถ้าเกิดว่าตอบไม่ได้จะช่วยหาคำตอบเพื่อมาตอบให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะ ฝากติดตามคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่าง เป็นลิงก์ที่จะช่วยให้คุณไปที่เว็บไซต์ REDBUBBLE Popular Tag โดยตรงเลยนะคะ คุณสามารถคลิกได้เลยใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ